ครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการพันด้ามแบบไม่ต้องใช้กรรไกรนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ที่ปิดหัวด้วย วันนี้ก็จะใช้ของ Yonex รุ่น หนึ่งศูนย์สอง อี เอ็กซ์ เนี่ยครับ มันก็จะมี ด้านที่เป็น ด้านตัด กับด้านที่เป็น มีกาวเนี่ยครับ สีขาว เราก็ เริ่มใช้จากด้านที่ตัดนะครับ มาพันที่ตูดก่อน วันนี้เราเลือกสีชมพูเข้ากับไม้มาก นะครับ ก็พันโดยเริ่มพันหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ค่อยๆเอียงขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ ระยะห่างเนี่ยก็คือให้ทับ กับให้อยู่พยายามพยายามให้อยู่กึ่งกลางของ ของที่พันด้ามนะครับ ค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆ
ออกแล้ว
นะครับ ก็พันไปจนสุดเลย พอใกล้ๆถึงตอนจบเนี่ย เราก็ดึงให้มันตึงนิดนึง ให้มันยืดนิดนึง เหมือนเทปพันสายไฟครับ แล้วก็แกะเทปกาวออก แล้วก็ดึงค่อยๆปิด ฟึบ เสร็จปุ๊บเนี่ยครับ มันก็อยู่โดยใช้กาวของมัน แล้วเราก็ไม่ต้อง ใช้ที่พันสีดำๆมาปิดหัวนะครับ เรียบร้อย